สวัสดีครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ แมตช์ที่ทุกคนรอคอยนะครับ ระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติไทย ในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นส์ลีกที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งผลก็ออกมานะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นสามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ 3-0 เซต ด้วยคะแนน 25-22 25-16 แล้วก็ 25-14 ทีมชาติไทยของเรานะครับทำผลงานได้ดีในเซตแรกนะครับ ในช่วงท้ายเกมนะครับเรานำญี่ปุ่น 3-4 แต้มนะครับ แล้วก็เสียดายนะครับมาแผ่วท้ายเกมญี่ปุ่นแซงรวดเดียวนะครับ เก็บเซตแรกไปได้ ถ้าหากเราสามารถเก็บเซตแรกได้นะครับ ผลการแข่งขันก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ ต้องยอมรับเลยนะครับว่าญี่ปุ่นชุดนี้ไร้เทียมทานจริง ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับ เรียกว่าหาจุดอ่อนแทบไม่ได้เลยนะครับ ก็ไม่แปลกใจนะครับที่ 7 เกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ให้กับใครนะครับ แล้วก็มีคะแนนอยู่หัวตารางในตอนนี้ ที่น่าเสียดายนะครับ เกมนี้ทำให้เรานึกถึงทัดดาวและก็หัตถยานะครับ ถ้ามี 2 คนนี้เข้าร่วมด้วยนะครับ อาจจะสูสีและก็สนุกกว่านี้นะครับ แต่น้องๆที่เล่นกันในวันนี้ก็ทำผลงานได้ดีที่สุดแล้วละครับ เราต้องไม่ลืมนะครับว่าน้องๆหลายคนนะครับเพิ่งเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบนี้เป็นครั้งแรกของพวกเธอนะครับ ความตื่นเต้น ความนิ่ง ความอะไรก็ยังต้องปรับจูนกันอีกเยอะครับ หลังเกมนะครับ ชมพู่พรพันธ์นะครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่ายอมรับนะครับว่าญี่ปุ่นเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็เล่นดีมากๆ แล้วก็ไม่แปลกใจที่ญี่ปุ่นมีคะแนนอยู่หัวตารางนะครับแล้วก็ไม่แพ้ใครเลยมา 7 นัดแล้ว แล้วก็ยังบอกอีกนะครับว่าเล่นกับญี่ปุ่นแล้วเหมือนเล่นกับกระจกนะครับคือสะท้อนกลับมาได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเราทำแบบไหนเขาก็ทำแบบนั้นกับเรานะครับพรพันธ์ยังพูดอีกว่าครับอยากได้เซตจากญี่ปุ่นมากๆเลยครับแต่เสียดายที่ไม่สามารถทำได้ ถ้ามีโอกาสพบกันอีกครั้งหน้าต้องทำได้แน่นอนครับพรพันธ์กล่าวไว้แบบนี้นะครับส่วนทางด้านโค้ชด่วนนะครับดนัยศรีวัชระเมธากุลนะครับก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าญี่ปุ่นเตรียมเกมมาดีกว่าในเรื่องของการเล่นและการเสิร์ฟโดยเฉพาะการเสิร์ฟนะครับเขาสามารถทำลายเกมรุกของเราได้ผลทำให้เราไม่สามารถเล่นตามแผนที่เราวางไว้ได้ และจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือในเซตที่ 1 ที่เขาเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาเสิร์ฟและเราไม่สามารถเปลี่ยนกลับได้ ก็เลยทำให้วันนี้เราเล่นค่อนข้างยาก ประกอบกับสภาพร่างกายของนักกีฬาบางคนที่เพิ่งฟื้นตัว ก็ต้องขอโทษแฟนๆทุกคนด้วยนะครับ เราจะพยายามทำเต็มที่และจะพยายามนำข้อบกพร่องไปแก้ไขให้ดีขึ้นในเกมต่อไป และนี่คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนนะครับ ถือว่าเป็นบทสัมภาษณ์ที่ดีนะครับ คือโค้ชด่วนนะครับไม่ได้โทษนักกีฬานะครับ ไม่ได้อ้างว่าเราไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดไม่ใช่ full team ของเราทำให้เราแพ้ในวันนี้นะครับ ว่ากันในเรื่องของแท็กติกล้วนๆนะครับ แล้วก็เป็นจิตวิทยาที่ดี แล้วก็ทัศนคติที่ดีของคนที่เป็นโค้ชด้วยนะครับ และวันนี้เราก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับที่ได้รับชมเกมนี้ไทยกับญี่ปุ่นนะครับว่าพวกเขานั้นมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง เกี่ยวกับเกมนี้นะครับที่ไทยนั้นแพ้ให้กับญี่ปุ่นไป 3-0 เซตด้วยกัน มาที่ความคิดเห็นแรกเลยนะครับ เราทุกคนต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นแข็งแกร่งมาก อย่างไรก็ตามประเทศไทยได้รับรู้บทเรียนครั้งใหญ่ในครั้งนี้ ขอแสดงความยินดีกับประเทศญี่ปุ่น และให้กำลังใจประเทศไทยสู้ต่อไป คอมเมนต์ต่อมาครับ แมตช์สุดมันแบบนี้เกิดขึ้นได้เฉพาะ2ทีมที่สุดอัศจรรย์เท่านั้น ไทยกับญี่ปุ่น ความพยายามครั้งยิ่งใหญ่ของทุกคน คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราสนับสนุนทั้งสองทีม ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือไทย เรารักคุณเสมอจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นเกมต่อสู้ที่ดี ทีมที่ฉันรักทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือไทย ทั้งสองทีมก็ทำผลงานได้ดี แต่ญี่ปุ่นน่ะรู้สึกว่าจะแข็งแกร่งเกินไปสำหรับประเทศไทยในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ความแข็งแกร่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาของประเทศไทยได้หายไปเล็กน้อย พวกเขาพยายามกลับมาด้วยนักกีฬาหน้าใหม่ ซึ่งพวกเธอนั้นเพิ่งรู้จักกับรายการนี้เป็นครั้งแรก และพวกเธอก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายจากมัน ในอนาคตอันใกล้นี้ พวกเราจะได้เห็นสิ่งดีๆจากพวกเธอแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ แม้ว่าไทยจะแพ้ให้กับญี่ปุ่น แต่ว่าในเซตแรกพวกเธอก็ทำผลงานได้อย่างร้อนแรง ทั้งสองทีมทำได้ดีมาก ขอแสดงความยินดีกับญี่ปุ่นที่ชนะ 7 นัดในทัวร์นาเมนต์นี้ และฉันหวังว่าพวกคุณทุกคนจะชนะในนัดต่อไป และรักษาอันดับของคุณเอาไว้ นั่นคือการต่อสู้ของทั้งสองทีมไทยกับญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันตั้งตารอคอยเกมนี้ แต่ก็ผิดหวังนิดหน่อยกับฟอร์มของทีมชาติไทย แต่ก็เข้าใจด้วยบุคลากรของเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิด หรือความเหนื่อยล้าจากการแข่งขันของนักกีฬา แต่ทีมไทยก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว เป็นกำลังใจให้เสมอ หวังว่าคุณจะกลับมาได้ในเร็ววันนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันน่ะรักปิยนุช แค่ชอบรอยยิ้มของเธอ ดีใจที่เธอกลับมา ฉันไม่สนใจนะว่าใครจะพูดว่าอะไร แต่ฉันน่ะรักพวกเขา ทำได้ดีมาก ฉันเชียร์คุณ รักทีมสาวไทย คอมเมนต์ต่อมาครับ ว้าว เป็นเกมที่ดี ทั้งญี่ปุ่นและไทย เรามีความยินดีที่ฟิลิปปินส์ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานนี้ ฉันน่ะรักและเชียร์ทั้งสองทีมมาโดยตลอด แต่เกมนี้ญี่ปุ่นทำได้ดีกว่าไทย เป็นกำลังใจให้นะทั้งสองทีม รักมากๆจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับ โคกะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของซาโอริ ยินดีด้วยประเทศญี่ปุ่น เป็นการแข่งขันของทีมที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองทีม คอมเมนต์ต่อมาครับ ดูสองทีมนี้แล้วสนุก เกือบจะมีระบบเดียวกันเลยทั้งสองทีม ญี่ปุ่นเปลี่ยนจากการตั้งรับเป็นรุก และความแข็งแกร่งของพวกเขานะก็ไร้ที่ติ ต่อมาเลยนะครับ เลือกไม่ได้เลยว่าจะเชียร์ใครดี รักทั้งสองทีม ยินดีด้วยประเทศญี่ปุ่นและไทย ฟิลิปปินส์จะอยู่เคียงข้างพวกคุณเสมอ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนะ 7 นัดรวด น่าทึ่งมากๆ นานๆทีจะได้เห็นทีมชาติญี่ปุ่นเล่นได้สนุกแบบนี้ นักกีฬาของไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด แต่ว่ารอยยิ้มและการเล่นของพวกเธอก็ยอดเยี่ยมมากๆ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของทุกคน คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่รู้ว่าทีมไทยเก่งแค่ไหน ฉันรักทีมไทย พวกเขามีทักษะสูง สดใสและร่าเริง พวกเขาอาจจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอื่นๆ ในเอเชียและในโอลิมปิก ด้วยความรักจากประเทศญี่ปุ่น เม้นต่อมาเลยครับ ชอบบรรยากาศของฟิลิปปินส์มากๆ พวกเขาสนับสนุนทีมในเอเชียอย่างมาก และขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม คอมเมนต์ต่อมานะครับ โคกะและอิโนเอะทำให้ญี่ปุ่นชนะในครั้งที่ 7 ในคืนนี้ ฉันชอบการแรลลี่ในเซตแรกมากๆ แต่ญี่ปุ่นก็ทำงานหนัก ทั้งการโจมตีและการเสิร์ฟ นั่นคือสิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นชนะทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ สิ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นชนะไทยก็คือเกมรับที่ยอดเยี่ยมของพวกเขา พวกเขาเล่นกันเหมือนมีริเบโร่กันถึง 6 คน คอมเมนต์ต่อมานะครับ จนถึงตอนนี้แล้วฉันยังไม่เห็นทีมไหนเลยที่จะสามารถเอาชนะทีมญี่ปุ่นที่แข็งแกร่งทีมนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเป็นคนญี่ปุ่น แน่นอนว่าฉันอยากจะเห็นประเทศญี่ปุ่นชนะ แต่เมื่อฉันเห็นสาวๆของประเทศไทยเล่นวอลเลย์บอลกันอย่างมีความสุข ฉันก็อยากจะสนับสนุนพวกเขา ไทยจะเป็นศัตรูตัวฉกาจอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของไทยและญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันคาดหวังว่าเกมในแมตช์นี้จะใกล้เคียงและสูสีกัน แต่ญี่ปุ่นทำลายไทยได้อย่างราบคาบด้วยเกมรับของเขา มันบ้ามากๆ คอมเมนต์ต่อมาเลยนะครับ รักทั้งไทยและญี่ปุ่น ญี่ปุ่นและไทยเล่นในรูปแบบเดียวกัน แต่ญี่ปุ่นอานุภาพมากกว่าไทย ไทยเป็นทีมที่ดี และญี่ปุ่นก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยม แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ ฉันคิดว่าไทยเป็นทีมที่น่าอัศจรรย์ แต่ญี่ปุ่นก็เป็นทีมที่น่าเหลือเชื่อ ญี่ปุ่นชนะไทยได้เพราะว่าผู้เล่นทั้ง 6 คนความสามารถใกล้เคียงกัน ส่วนไทยนั้นขาดผู้เล่นคนสำคัญทำให้ความสัมพันธ์ในทีมและเกมรับไม่เหมือนเดิม ขาดประสิทธิภาพไปมากจากเกมก่อนๆที่เคยเห็นไทยเล่น แต่ยังไงฉันก็รักทั้งสองทีมจากเมียนมา และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงบางส่วนที่เราเลือกมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ ซึ่งแฟนๆส่วนใหญ่แล้วก็อยากจะเห็นทีมชาติไทยในชุดที่สมบูรณ์ที่สุดพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในชุดนี้ ก็อาจจะเป็นเกมที่สูสีและคู่คี่มากกว่านี้นะครับ ถ้าทีมชาติไทยนั้น full team ก็ต้องยอมรับนะครับว่าทีมชาติญี่ปุ่นในชุดนี้สุดยอดจริงๆนะครับ การชนะ 7 นัดโดยที่ไม่แพ้ใครเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ฟลุกแน่นอนครับ ฝีมือล้วนๆ ก็ต้องให้กำลังใจสาวไทยกันต่อไปนะครับ สู้ต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ กีฬามีแพ้มีชนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ